ครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับรับ Brief ครับผม รับบีฟในวันนี้นะครับ ที่จริงแล้วค่อนข้างเสี่ยงมากที่จะพูดบีฟในวันนี้ เพราะว่าไปถูกกฎหมายครับ แต่ถ้าผมเชิญชวนหรือสูบให้เห็นควันเนี่ย ก็อาจจะถือว่าผิดกฎหมายครับ เพราะงั้นก็ต้องระวังตรงนี้มาก ทุกคนที่ถามเข้ามาว่าพี่ซื้อไปร้านไหน พี่ซื้อไปที่ไหนอะไรเงี้ย ผมก็พูดตรงๆไม่ได้ครับ แต่อาจจะมีการคอมมงคอมเมนต์เนี่ย คอมมงคอมเมนต์ description อะไรเงี้ยก็ว่าไป แต่ว่าหลักๆแล้วผมพูดไม่ได้ครับว่าร้านไหนขาย เพราะว่ามันจะถือเป็นการเชิญชวนเนาะ มันจะถือเป็นการเชิญชวน แต่ว่าถ้าใครมีร้านแอบถ้าอย่างเช่นผมมีร้านเด็ดๆ หรือใครมีร้านเด็ดๆของร้านไปก็เราไม่ได้เชิญชวนเนี่ย เราแลกเปลี่ยนความเห็นกันก็สามารถแลกเปลี่ยนในคอมเมนต์ได้นะครับ ทุกคนเข้าใจใช่ไหม แลกเปลี่ยนในคอมเมนต์ได้นะครับ ซึ่งนั่นแหละครับนะงั้นก็จบคลิปประมาณนี้แหละ เพราะว่าผมไม่สามารถบอกร้านได้เนาะนะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน